คือทางมาของเงินตอนแรก แล้วเราก็เลยเชื่อว่า เพราะเราเปลี่ยนตอนที่เราฝึกฝนใหม่ๆ เขาก็ไม่ได้ให้เราถือ เขาบริหารจัดการเอง
อืม
เราอยากได้เท่าไหร่เราก็ขอ แต่หลังจากที่เราฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เขาให้เราถือเลย เขาถือเงินก้อนมา เขาก็ให้เราเก็บเลย ช่วงนั้นมันก็จะมีความท้าทาย เราอะไปไปค้ำประกันไปยืมเงินให้เพื่อน พอเขาหนีไปเรารับผิดชอบ
อืม
โดยการที่สามีเอาเงินให้สมมุติสามีเอาเงินให้พันหนึ่ง
ว้าว อืม
เราก็แบ่งกินห้าร้อย แล้วก็เอาไว้ใช้หนี้ห้าร้อย เราฟังโค้ชจากไลฟ์ เนี่ยสิ่งสิ่งที่พี่ confirm ว่าเราจะเจอคำตอบในไลฟ์ ให้เราดูไลฟ์ดูอะไรฟรีไปก่อนก็ได้
อืม
จริงๆ แล้วเราเจ็บปวดกับเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนขอบคุณในคอร์ส อันนี้ขนลุกเลย ก็มีเงินก้อนเข้ามาให้เราไปปิดหนี้หมด เนี่ยค่ะ
อืม
เราจะไม่เชื่อได้ไงอะ เทคนิคจริงๆเลยในการฝึกคอร์สสามสิบวันน่ะ คือพันไม่ไม่เคยแม้แต่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่มีในความคิดเลยว่า เอ๊ะ มันจะได้ผลไหม เอ๊ะ มันจะผิดถูกไหมอะไรเงี้ย เรารู้อยู่แล้วว่าในคอร์สอ่ะ
อืม
มันคือการพัฒนาชีวิตอยู่ การขอบคุณการไม่ตัดสินใคร
อืม
ทำสมาธิอย่างเงี้ย ซึ่งการทำสมาธิก็ง่ายมากๆ
เริ่มสามีให้เงินเป็นกอบเป็นกำใช้หนี้แทนคนอื่นด้วยมีเงินสะสมคุณพัฒน์เนี่ยก็ขยายการเติบโตมีบ้านหลังที่สองมีบ้านหลังที่สามมีบ้านสวนที่เล่าคือซื้อบ้านคุณพ่อคุณแม่อีก
ใช่ ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เนี่ยผลลัพธ์สามปีที่ฝึกมาเราก็อยู่กับสามสิบวันตลอด
ใช่ ค่ะ อยู่อยู่ตลอดแล้วก็อยู่ในไลฟ์
อืม อืม อืม
มีเวลาก็ต้องฟัง
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าพยายาม
ค่ะ